เอาใหม่นะ ปิดยัง ได้ไหม
ครับวันนี้นะครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับได้ออกคำสั่ง เลขสืบสวนที่ 20 นะครับทับ 2568 นะครับตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับกรณีที่คุณอัจฉริยะนะครับและภาคประชาชนได้มา ร้องขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ตรวจสอบนะครับว่ามีกระบวนกลุ่มบุคคลนะครับ ที่มีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ วันนี้ทางคณะพนักงานสอบ ตามคำสั่งที่ 20 ทับ 2568 นะครับก็ได้มีการประชุมเปิดคดีเป็นครั้งแรกนะครับ ก็มีมตินะครับในการที่จะเชิญผู้ร้องนะครับ คุณอัจฉริยะนะครับและผู้เกี่ยวข้องนะครับ มาให้ข้อเท็จจริงข้อมูลกับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ แล้วข้อที่2คือว่าทาง คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย จะลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับโดยใช้เครื่องมือ เลเซอร์สแกนในการสแกนริมแม่น้ำเจ้าพระยา จุดเกิดเหตุทั้งหมดเลยนะครับว่า มีสิ่งอะไรเกิดขึ้นนะครับ รวมทั้งขอข้อมูล เรื่องของ GPS เส้นทางการเดินเรือทั้งหมดนะครับเพื่อที่ทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจะได้นะครับจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วมา ร่วม ตรวจสอบกับข้อมูล ที่ทางคณะ ผู้ร้องจะได้นำมาให้คณะสวนต่อไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ คดีนี้เกิดขึ้นมานานแล้วครับมา ครบ3 ปีแล้วเนี่ย ข้อมูลหลักฐานอาจจะ เลือนลางหรือหายไปนะครับก็อยากจะฝากถึง ประชาชนหรือพลเมืองดีนะครับที่ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงที่เกิดเหตุนะครับ ได้แจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเพื่อที่เป็นประโยชน์ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปครับ
มีกำหนดอาทิตย์หน้ายังครับว่าจะเชิญเข้ามาวันไหนบ้าง
โดยสัปดาห์หน้านะครับ เราจะได้เชิญทางผู้ร้องเนี่ย เข้ามาให้ข้อมูลนะครับ กับคณะพนักงานสอบสวนนะครับ วันนี้เราก็ได้ประสานกับทางคุณอัจฉริยะแล้วว่าจะเชิญใครมาบ้างนะครับก็อยู่ระหว่างที่ผู้ร้องเนี่ยกำลังรวบรวมนะครับบุคคลมาให้การกับคณะสืบสวนสอบสวนครับ
เท่ากับว่าบุคคลที่จะมาให้การต้องไม่ใช่บุคคลที่เคยให้การก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ก็เป็นบุคคลที่เคยให้การ ใน ชั้นศาลของคุณอัจฉริยะที่ถูกฟ้องร้องในคดีหมิ่นประมาทนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มดังกล่าวทั้งหมดครับ
มีพยานบุคคลใหม่ไหมครับ ที่จะให้ มาให้การเพิ่มเติม
ตอนนี้พยานบุคคลใหม่ ก็จะมีกลุ่มของคุณอัจฉริยะนะครับระหว่างที่ จะรวบรวมมานะครับสำหรับพยานที่จะมาให้การกับ DSI เนี่ย ถ้าเป็นพยานที่สำคัญนะครับทาง DSI เนี่ยมีมาตรการพิเศษ ในการคุ้มครองพยานอยู่แล้วนะครับซึ่งจะทำให้พยานเนี่ยกล้าเข้ามาให้การกับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนครับ
มีสโคปไว้ไหมคะว่าเป้าหมายของพยานนะคะจะได้สอบปากคำประมาณกว่า 20 ปากไหมคะท่าน
สำหรับพยานที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับในส่วนของผู้ร้องเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมด4ท่านนะครับ ส่วนพยานอื่นๆเนี่ยก็อยู่ระหว่างที่ จะทยอยเข้ามาครับ
แล้วอย่างนี้ในกรณีของบุคคลที่เคยอยู่ในสำนวนแรกอะค่ะไม่ว่าจะเป็นหมอที่เคยชันสูตรครั้งที่ 1ครั้งที่2อะเราต้องเชิญมาด้วยไหมคะ
สำหรับการ สืบสวนในครั้งนี้นะครับ เราจะดำเนินการสืบสวนสอบสวน ที่ ไม่ไปเกี่ยวข้องหรือกระทบ ในสำนวนเดิมทั้งหมดครับ
เท่ากับว่าใครก็ตามที่เคยอยู่ในสำนวนคดีหลักจะไม่ถูกนำมา ใช้ฐานข้อมูลในชั้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราจะสืบสวนนอกสำนวนคดีอาญาที่ดำเนินการอยู่แล้วทั้งหมดนะครับเพราะว่าเป็นการร้องเรื่องของ การบิดเบือนนะครับกระบวนการยุติธรรมทางอาญานะครับ
การจะสอบหลักฐานใหม่เนี่ยจากหลักฐานเก่าที่มันเลือนลางหายไปแล้ว มันจะมีความเชื่อมั่นมากน้อยแค่ไหนครับ ในการรื้อ คดีมากับหลักฐานใหม่
จะไม่ใช่ประเด็นการรื้อฟื้นคดีนะครับเป็นเรื่องของการสืบสวน ในเรื่องของกระบวนการที่กลุ่มผู้ร้องกล่าวอ้างว่ามีการบิดเบือนนะครับ ในการ กระบวนการยุติธรรมทางอาญาในคดีนี้ครับผม
คือหลักๆ แล้วเราพยายามที่จะสืบสวนเพื่อให้เกิดความกระจ่างของผู้ร้องเป็นหลักถูกไหมครับ แต่ถ้าหากพบคดีใหม่ก็จะนำเข้าการพิจารณาต่อไป
ในการที่ DSI จะสืบสวนเนี่ยก็คือเป็นไปตามผู้ร้องก่อนนะครับหากพบว่าในการสืบสวนแล้วเนี่ย มีคดีใหม่เกิดขึ้นนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลในคดีเดิมเนี่ยเราก็จะพิจารณาต่อไปว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปด้วยครับ
กำหนดการพิจารณาวันที่ 29 มกรานี้ การสืบสวนนี้จะมีผลกระทบหรือว่าจะทันต่อการยื่นหลักฐานใหม่ไหม
ในเรื่องของกระบวนการพิจารณา การสืบพยานในชั้นศาลของคดี ที่วันที่ 29 เนี้ย จะไม่เกี่ยวข้องนะครับกับการที่ DSI จะทำการสืบสวน เรื่องตามที่มีการร้องขอเข้ามาครับ
ท่านคะเราทราบว่าในสำนวนคดีหลักกระบวนการชั้นศาลจะสิ้นสุดประมาณก่อนเมษายน เรามีความจำเป็นต้องทำให้เสร็จก่อนเมษ ไหมคะหรือว่าเราสามารถทำเสร็จก่อนหรือว่าเสร็จหลังกรณีนั้นก็ได้
ในกรณีดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาในคดีนะครับคือเรื่องนี้เป็นการสืบสวน ที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีเดิมทั้งสิ้นครับเป็นเรื่องของการที่ มีการนะครับบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับตามที่ร้องขอเนี่ย ซึ่งในรายละเอียดของ เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย ในสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับถ้าเราได้สอบพยานของกลุ่มผู้ร้องที่นำเข้ามาให้ข้อเท็จจริงกับคณะสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ
เท่ากับว่าถ้าถึงวันนั้นศาลมีคำพิพากษาจำเลยที่เหลือว่าเป็นคดีประมาททำให้เป็นเหตุอะไรก็ตามเนี้ยค่ะจะไม่ได้มากระทบกับในส่วนที่เราจะทำเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับเป็นเรื่องใหม่ที่เราดำเนินการครับ
นอกจากคุณอัจฉริยะแล้วจะมีใครมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ในสัปดาห์หน้านะครับระหว่างที่ คุณอัจฉริยะนี่จะดำเนินการนะ เบื้องต้นเนี่ยคุณอัจฉริยะจะเข้ามาให้การก่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีคนอื่นๆนะครับที่คุณอัจฉริยะจะพามานะครับอยู่ระหว่างการประสานงานกันครับ
เปิดเผยนะครับที่มาคือเป็นใครหน้าที่หรืออะไร
ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยคุณอัจฉริยะจะเข้ามาก่อนนะครับเนื่องจากมีรายละเอียดนะครับที่ ตามคำที่เขา ร้องเข้ามาเนี่ย หลายประเด็นนะครับต้องสอบให้ละเอียดก่อนนะครับ
มีหน้าที่สำคัญอะไรครับที่คุณอัจฉริยะจะประสานเข้ามามี
คือในเรื่องของการสอบพยานบุคคลเนี่ย ทางคณะพนักงานสืบสวนเนี่ยนะครับได้มีข้อมูลเบื้องต้นจากคำร้อง ที่ส่งเข้ามานะครับส่วนรายละเอียดพยานเนี่ย ยังไม่ส่งเข้ามาว่าจะให้ใครมาบ้างครับ
เหมือนการสืบสวนครั้งนี้ของDSIจะเน้นไปที่กระบวนการถ่วงดุลเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองนนท์กับตำรวจภูธรภาคหนึ่งครั้งที่เขาเคยทำสำนวนคดีหลักไหมคะ
ในคำร้องขอเขาเนี่ย ที่ให้สืบสวนนะครับให้ตรวจสอบเนี่ย เป็นกลุ่มบุคคลนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าที่นะครับคือมีคนอื่นด้วยนะครับที่เขาร้องขอมาให้ตรวจสอบว่ามีบุคคลอื่นนะครับ ได้อยู่ในกลุ่มในการที่จะมีการบิดเบือน ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับในคดีครับ
การที่คุณอัจฉริยะจะพาพยานใหม่เข้ามาเนี่ยคือมันมีความสำคัญไงต่อคดีครับจะสามารถแบบว่า สร้างคดีใหม่แบบ สำคัญยังไงได้บ้าง
พยานต่างๆนี่ครับตอนนี้เรายังไม่มีรายละเอียดนะครับว่าใครมาบ้างนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ย ที่จะสามารถพิจารณาได้นะครับก็คงเป็นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับที่เราจะเริ่มในการดำเนินการนะครับ
ท่านคะถ้าหากว่าเราสืบสวนไปแล้วเจอว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐกระทำโดยมิชอบจริงๆสำนวนนี้เรายังต้องรับเป็นคดีพิเศษไหมคะหรือว่าต้องส่งให้ปปชเลย
ในกรณีที่ถ้ามีเจ้าที่รัฐเข้ามาเกี่ยวข้องจริงนะครับก็เป็นไปตามกรอบของกฎหมายนะครับถ้าเจ้าที่รัฐเกี่ยวข้องจริงก็คือเป็นอำนาจหน้าที่ของปปช.ที่จะดำเนินการต่อไปนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยมีการร้องกลุ่มบุคคลเนี่ยครับ ที่เกี่ยวข้องมาเนี่ยทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยต้องรอทางกลุ่มผู้ร้องว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องในเคสนี้ครับก็ จะเริ่มทำการสืบสวนก่อนครับ
คือรอคุณอัจฉริยะนำข้อมูลมาบอกก่อนใช่ไหมว่าเจ้าหน้าที่อะไรเกี่ยวข้องบิดเบือนข้อเท็จจริงไปได้ว่า
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คนที่อยู่ต่างประเทศอะค่ะที่ตอนนี้มีการให้ข้อมูลตรงนี้ในช่วงการศึกษาค่ะเข้ามาเป็นพยาน
สำหรับพยานอื่นๆนะครับที่ ไม่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ย เราพยายามที่จะ ประสานงานความร่วมมือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องนะครับว่า มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่ามีอะไรเกิดขึ้นครับก็พยานทั้งหมดนะครับ นอกจากที่คุณอัจฉริยะจะนำเข้ามาแล้วเนี่ยหากภาคประชาชนรู้เห็นเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย ก็สามารถมาให้ข้อมูลกับ ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ทั้งหมดครับ
ส่วนการจำลองเหตุการณ์ก็คือต้องรอให้สอบพยานบุคคลเสร็จหรือยังไงครับ
เรื่องของการจำลองเหตุการณ์ในแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดนะครับที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยต้องสอบพยานให้ละเอียดก่อนนะครับเราถึงจะกำหนดนะครับว่าเราจะดำเนินการอย่างไรบ้าง มีจุดไหนที่ต้องเน้นเป็นพิเศษครับ
ท่านครับรบกวนช่วยอธิบายเลเซอร์สแกนอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับเพราะตอนนั้นโดนขัด
สำหรับเลเซอร์สแกนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางผอ.ไกรศรีนะครับซึ่งรับผิดชอบทางด้านเครื่องมือพิเศษของ DSI เนี่ย ได้อธิบายถึงว่าเลเซอร์สแกนเนี่ย จะช่วยในการวิเคราะห์หาข้อเท็จจริงได้อย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็อุปกรณ์เลเซอร์สแกนนะครับมันก็คือ เขาเรียกว่า LiDAR นั่นเองนะครับหรือ เป็นเซ็นเซอร์ชนิดหนึ่งที่จะ เก็บภูมิประเทศแบบ3มิติที่เป็นเสมือนจริงเราจะ ทำการเก็บภูมิประเทศแล้วก็จำลองเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นลักษณะของ3มิติ แล้วที่สำคัญเลเซอร์สแกนมันจะได้ตำแหน่งพิกัดโลกนะครับซึ่งทำไมต้องตรงนี้ครับเพราะว่า ข้อมูลที่เป็น3มิติมันจะมีความถูกต้องสูงแล้วก็มันสัมพันธ์กับพิกัดโลกที่เป็นระบบพิกัดแบบภูมิศาสตร์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาดูกับพยานด้านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเรือต่างๆเหล่านี้นะครับตำแหน่งของ จุด ภาพถ่ายต่างๆกล้องต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในระบบเดียวกันซึ่งจะ นำมาใช้ ในการพิจารณาดูเหตุการณ์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
นอกจากเลเซอร์สแกนแล้วมีอุปกรณ์อะไรที่พิเศษนำเข้าร่วม
ก็ ก็จะมี พวกอากาศยานไร้คนขับพวกนี้นะครับที่จะสามารถถ่ายข้อมูลหรือทำ ภูมิประเทศหรือเหตุการณ์จำลองเป็นลักษณะสามมิติได้นะครับ
ท่านครับความที่มันเปลี่ยนแปลงคดีผ่านมา3 ปีแล้วครับ การเปลี่ยนแปลงของภูมิศาสตร์เนี่ยมันจะทำให้รายละเอียดทางคดีมันหายไปไหมครับ
อย่างนี้ฮะเราอาจจะต้องดูข้อมูลย้อนหลังไปด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีภาพของ ภาพถ่ายจากดาวเทียมต่างๆเหล่านี้ก็มีนะครับเราก็ เหตุการณ์ย้อนหลังไปเนี่ยดาวเทียมได้มีการบันทึกภาพไว้ทั้งหมดนะครับเราก็จะนำข้อมูลเหล่านี้มาประกอบการสืบสวนด้วยครับ
เดี๋ยวขอ ถามเรื่องค่ะ
อยากถามว่าเรื่องของเลเซอร์สแกนนะครับว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่แตกต่างจากพิสูจน์หลักฐานหรือในสำนวนเก่ายังไงครับที่เอามาเป็นเครื่องมือพิเศษในครั้งนี้
โอเคครับ ในส่วนเครื่องมือเนี่ยเราพยายามรวบรวมหลักฐานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์นะครับเลเซอร์สแกนมันก็คือเครื่องมือ ในการเก็บที่เป็นลักษณะของดิจิตอลนะครับ ปัจจุบันถ้าเรา เก็บข้อมูลเนี่ยเราอาจจะใช้กล้องถ่ายภาพหรือใช้เครื่องมือวัดระยะเหล่านี้มันอาจจะ มีความคลาดเคลื่อนนะครับแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ สมัยใหม่เหล่านี้นะครับมันสามารถที่จะจำลองเหตุการณ์ได้เสมือนจริงแล้วก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ
เดี๋ยวหนูขอหวนมาที่ท่านณัฐพลนิดนึงค่ะว่ากรณีนี้มันเป็นแค่การสืบสวนใช่ไหมคะเป็นเลขสืบมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าเลขสืบจะยุติ ก่อนการรับเป็นคดีพิเศษ
คดีนี้นะครับเรารับเลขสืบสวนที่ 20 ครับ 2568 นะครับ ส่วนว่าเราจะสืบสวนเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอสุดท้ายว่าผลการสืบสวน จะเป็นไปทิศทางใดครับต้องรอในการ รวบรวมหลักฐานก่อนนะครับ
มันมีเงื่อนไขไหมคะท่านว่าที่ผ่านมาคดีอื่นๆเนี่ยค่ะการจะยุติเลขสืบดังกล่าวได้มันต้องเป็นกรณีไหนได้บ้างอย่างเช่นไม่เจอพยานหลักฐานอันเชื่อได้ว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำนวนการสืบสวนของ DSI นะครับถ้า อยู่ในบัญชีท้ายของการสอบสวนนะครับก็จะสามารถรับเป็นคดีพิเศษโดยอัตโนมัตินะครับแต่ในกรณีนี้นะครับ ไม่อยู่ในคดีนี้ไม่อยู่ในบัญชีท้ายการสืบสวนสอบสวนของพรบการสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยถ้าจะรับเป็นคดีพิเศษนะครับก็ต้องเข้าคณะกรรมการคดีพิเศษ สำนวนสืบสวนเป็นการแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐานเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะเสนอคณะกรรมการว่า คดีนี้จะสามารถเป็นคดีพิเศษหรือไม่ หากเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษเนี่ยคณะกรรมการก็จะมีความเห็นให้รับเป็นคดีพิเศษครับ
ถ้าว่าคดีนี้มีสิทธิ์ที่จะไปถึงบอร์ดใหญ่ที่มีท่านภูมิธรรมเป็นประธานใช่ไหมคะ
ในกรณีนี้ครับก็ต้องเข้าสู่คณะกรรมการคดีพิเศษนะครับ ในกรณีที่ผลสืบสวนออกมาเป็นอย่างไรครับผม
ถ้าถามเรื่องบาดแผลอีกหน่อยอะต้นขาที่ขนาดใหญ่คือเราจะสืบสวนเราจะพอรู้เลยได้ไหมว่าเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นบาดแผล
ไอ้ส่วนบาดแผลต่างๆครับเราคงต้องอยู่ในขั้นตอน ที่เราจะสอบถามบุคคลที่เกี่ยวข้องก่อนครับ
ก็คือสามารถจะพิสูจน์ทราบเลยว่าเกิดจากอะไรจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย
เรื่องบาดแผลเป็นเรื่องของคดี ในคดีหลักนะครับเราจะสืบสวนในกระบวนการที่ผู้ร้องได้กล่าวว่ามีการบิดเบือน ในกระบวนการยุติธรรมในคดีนี้ครับ ที่เราจะไม่ก้าวล่วงไปในคดีหลักแต่อย่างใดครับ
เรื่องที่มีเลือดออกที่กกหูอะค่ะที่ทางDSI บอกว่าจะมีข้อสงสัยอะค่ะตรงนี้หลังจากที่เรามีการพูดคุยประชุมกันวันนี้แล้วอะค่ะคือมีความคืบหน้ายังไงบ้างคะเรื่องเลือดออกค่ะ
อ๋อที่ถามว่ามีเลือดออกที่กกหูนะครับก็คณะพนักงานสอบสวนได้ดูจาก ผลการตรวจชันสูตรนะครับก็มีเหตุสงสัยนะครับที่เราสงสัยกันอยู่นะครับซึ่งอันเนี้ย เราคงจะถามผู้เชี่ยวชาญทางด้าน นิติเวชหรือนิติวิทยาศาสตร์ต่อไปครับอยู่ในขั้นตอนที่เราจะประสาน กับเจ้าหน้าที่ต่อไปครับ
สงสัยยังไงคะมันมีสาเหตุหรือว่ามันยังไงอะคะ
อันนี้ต้องรอที่เราจะ ไปขอข้อมูลนะครับ นำข้อมูลต่างๆตรงนี้ไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่งครับ
ถามเรื่องการบิดเบือนของกลุ่มบุคคลคือประมาณบิดเบือนสำนวนหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงยังไงได้บ้างครับ
จากคำร้องนะครับ เรื่องของมีกลุ่มบุคคลบิดเบือน มันมีการบิดเบือนหลายๆอย่างนะครับตามที่ปรากฏในคำร้องนะครับซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยก็ต้องขอสอบ คุณอัจฉริยะกับคณะก่อนว่า มีการบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างใดบ้างนะครับ ซึ่งเราจะได้ตรวจสอบว่ามันมีการกระทำไปเช่นนั้นจริงหรือไม่อย่างไรต่อไปครับ ครับผม โอเคนะครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ยังก็รออาทิตย์หน้าวันจันทร์เลยไหมพี่
วันพุธไปแล้ว
อาชียะว่ามาวันไหนนัดวัน
หลังวันพุธไปแล้วครับ
หลังวันพุธเดี๋ยวจะ หมายที่
วันจันทร์จะมีประชุม
พี่เต้ยไปเอาน้องมาทั้งหมดครับ
แต่จะหลังวันพุธไปแล้ว
<coughs> ด่วน เดี๋ยวถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะขอบคุณเดี๋ยวจะขอบคุณให้นะครับ เพราะว่าไม่อยากร่วมเฟรมเดียวกัน <coughs> มีคนจับจ้องอยู่ พี่เต้ยเร็วพาน้อง เร็วครับ เหยียบสายไฟระวังลื่น ให้ถ่ายภาพร่วมกันนะข้างล่างค่ะข้างล่างลงไปอีก2 step ไล่ขึ้นมา step ละ5-6 คนพอแล้ว ยืนยังไงให้สวย ไม่เป็นไรขึ้นมาข้างบนสิลูกบางคนก็อยู่ขึ้นมา2 step มันจะได้ไม่ซ้ำ ไปสิครับไปสิครับไปสิ ค่ะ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 ไปค่ะ เอาลงไปอีกขั้นหนึ่งลงไปอีกขั้นหนึ่งโอเค เอางั้นมายืนตรงนี้มา
เอาป่ะ เอาไหม
ขึ้นมาใหม่ขอโทษครับ
อ่ะคุณทิพย์ เอาขาไหม
คุณหมอ
เออมันนี่ได้
อีนั่นแหละ
เออ ยืดอีกไหมยืดอีกไหม
หนูจะบังหนูจะลงไปกันหนูไปไหนครับ
ได้ไหมพี่ ไปยืนอะไรคนนั้น ได้ไหม ได้แล้วเออถ่ายรูปให้ไปเถอะ
โอเคนะครับพร้อมนะอ่ะ ใครจะถ่ายภาพนิ่งให้ถ่ายก่อนครับมา
เล่นตลอดพร้อมนะครับ3 2 1ครับ
โอเคนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านก่อนนะครับที่ ตามกันมาตลอดในเรื่องนี้นะครับขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะครับยืนเลยครับยืนครับ ยืนเลยครับน้องๆทุกๆคนนะครับที่พยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้นะครับโดยในนามของทั้งอาจารย์ปานเทพนะครับคุณหมอรวมถึงท่านอัจฉริยะซึ่งวันนี้ติดธุระนะครับเราก็ได้ทำความสำเร็จขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเล็กๆนะครับตอนที่ว่า DSI ได้เริ่มเปิดเลขในการสืบสวนสอบสวน ต้องอธิบายนะครับบางคนอาจจะเข้าใจผิดหรืออาจจะเข้าใจถูกนะครับนี่คือยังไม่ได้รับเป็นคดีรับสืบสวนสอบสวนก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราเพราะกุญแจดอกแรกนั้นได้เปิดเพื่อจะหา สงสัยนำไปสู่ถ้าเมนครบมิติก็จะกลายเป็นออกเป็นหมายคดีนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นเมื่อสักครู่ได้ฟังจาก ท่านพันตำรวจตรีณัฐพลไปแล้วนะฮะก็ผมว่าทำให้เรารู้สึกมั่นใจนะครับในนามของทุกๆคนเลยนะครับก็ อยากจะพูดว่าอยากจะขอบคุณจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านพันตำรวจตรีณัฐพลและทีมนะครับทุกๆคนที่ปรากฏอยู่เมื่อสักครู่นี้รวมถึง DSI ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับก็ขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่จะต้องเริ่มต้นนับหนึ่งแล้วครับเขาเริ่มต้นกันมา2วันแล้วนะครับอาจจะเจออุปสรรคอาจจะเจอปัญหาใดๆก็ขอให้ผ่านพ้นลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็จากการที่พูดคุยนอกรอบเนี่ย นะครับในจุดยืนของผู้ปฏิบัติหน้าที่ในทุกๆคนที่มายืนต่อหน้าทุกท่านเมื่อสักครู่นี้ เรามั่นใจมากขึ้น นะครับเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าถอนหายใจน้องๆก็จะได้กลับไปใช้ชีวิตได้นะครับถ้าจำเป็นเราก็จะมารวมตัวกันใหม่นะฮะถ้าเกิดอุปสรรคใดๆที่ทำให้ทีม DSI ต้องสะดุดหรือทำให้เกิดปัญหาชักช้าหรือมีอะไรที่เป็นสาเหตุบ่งชี้ว่ามวลชนต้องมุงเราก็จะกลับมามุงกันมากขึ้นแต่ว่าอาจารย์ปานเทพนะครับคุณหมอและคุณอาจารย์ก็ยังมุงกันอยู่ตลอดเวลาทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงก็ขอบคุณอีกครั้งครับที่ยังมีคนที่เห็นความยุติธรรมคือแก่นสารที่สำคัญที่สุดโดยที่จะไม่ละเว้นนะครับในกรณีใดๆก็ตามก็ เชื่อมั่นได้ครับว่า เราจะได้รู้ข้อเท็จจริงนำพาไปสู่เรื่องการจะขึ้นคดีใหม่หรือไม่ในเร็วๆนี้ครับขอบคุณอีกครั้งครับอาจารย์เชิญครับ
ก็ ขอบคุณ ทางพี่น้องสื่อมวลชนที่มาในวันนี้นะครับ วันนี้เรามาเพื่อแสดงความขอบคุณ ต่อความคืบหน้าในคดีนะครับ ต่อยังไปยังในนามองค์กรนะครับ ก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษกระทรวงยุติธรรม และเราเชื่อว่าพี่น้องประชาชนมีความยินดี และมีความรู้สึก มีความหวังมากขึ้นในคดีนี้นะครับ ดังนั้นวัตถุประสงค์ของเรามาวันนี้ได้ทำแล้วคือขอบคุณไม่ใช่เฉพาะเรานะครับมิสแกรนด์หลายคนที่มาในวันนี้ก็มาด้วยความสมัครใจและต้องการติดตามผล แล้วก็ต้องการทราบความคืบหน้า และยังคงแสดงจุดยืนว่า เราต้องการแสวงหาความเป็นจริง ประการที่2ที่เรามาในวันนี้ก็ชัดเจนได้ว่า ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มีการแจ้งความคืบหน้าดังที่สื่อมวลชนได้รับทราบแล้วว่าได้เปิดประชุมคดีแล้ว แล้วก็จะดำเนินการตามแผนหลายประการ หนึ่งในนั้นก็คือจะเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ที่ได้มีการทดสอบหรือมีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านในฐานะผู้ร้องเรียนนะครับ เรียนให้ทราบว่าภาคประชาชนทุกภาคส่วน เรายินดีอย่างยิ่งที่จะให้ความร่วมมือกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในทุกกรณีที่จะหาความจริงให้ได้อย่างเร็วที่สุดในทุกกรณีนะครับ เรื่องที่3ที่เราอยากจะฝากไปยังพี่น้องประชาชนและภาคประชาชน ว่า สาระสำคัญของคดีนี้อยู่ที่พยานหลักฐาน และความยากของคดีนี้ก็คือเวลามันผ่านเกือบจะ3 ปีแล้ว ดังนั้น พยานหลักฐานหลายอย่างอาจจะเลือนลางและหายไป ขอเรียกร้องผู้ที่รู้ผู้ที่เก็บข้อมูล ผู้ที่เก็บพยานหลักฐาน และผู้ที่รู้ข้อเท็จจริง ได้มาช่วยพวกเราในการแสวงหาความเป็นจริงและนำข้อมูลเหล่านั้น ให้กับพวกเราหรือกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงให้เร็วที่สุดและลึกที่สุด และเราเชื่อว่าจะนำความยุติธรรมมาได้อย่างแน่นอนครับเรื่องที่ 4 เรียนให้ทราบว่าณขณะนี้การสืบสวนสอบสวนเน้นไปในเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่ ไม่ได้กระทบต่อประเด็นแห่งคดีหลักนะครับไม่สัมพันธ์กัน ดังนั้นขอให้ทุกคนเข้าใจว่า ทางภาคประชาชนก็ดีและกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ดีรู้ขอบเขตอำนาจทางกฎหมายของเราอย่างชัดเจน ไม่ต้องมีการบิดเบือนเป็นอย่างอื่นนะครับเราเดินตามนี้ครับ
ครับ อาจารย์ครับคุณหมอ
ครับ ก็ ขอขอบพระคุณนะครับ DSI ขอขอบพระคุณมิสแกนครับ คือน้องๆนอกจากจะทำเป็น ให้เกิด social movement ขนาดใหญ่หลวงนะครับสเกล 10 แล้วนะ ยังช่วยในด้านของ digital forensic ด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกท้ายเรือนะได้สาธิตแล้ว ในเรื่องของ ภาพคู่ ซึ่ง หลักฐานอะไรต่างๆเนี่ย ทำให้เราสามารถ เป็นของจริงเราสามารถไปเทียบว่าของจริงเนี่ยเมื่อใช้โปรแกรม photo forensic แล้วก็ forensically เนี่ยเมื่อเทียบกับของปลอม มันจะมีการแตกต่างกันยังไง คือเราได้ของจริงเพื่อเทียบกับปลอม และอาจจะต้องมีอย่างอื่นอีกใช่ไหมครับอาจารย์ในอนาคตอีกเดือน2เดือน
ครับ
เราจะอาจจะมีการเรื่องของแสงและเงาอะไรอีก
คือเราอาจจะมีการทดสอบเพิ่มเติมนะครับเพื่อทำให้เกิดความเชื่อมั่นมากขึ้น เรียนให้ทราบว่าการทดสอบและการจำลองที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องไร้สาระไม่ใช่เรื่องบันเทิงละครเกรด B ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราทำโดยมีการสังเกตการจากเจ้าหน้าที่ของรัฐคือกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยตลอด การตกน้ำก็ดีการทดลองการปัสสาวะก็ดีการทดลองเส้นผมก็ดีการทดลองการถ่ายรูปในเวลากลางคืนก็ดีล้วนเป็นเหตุปัจจัยในการที่เราจะแสวงหาข้อเท็จจริงและรวมไปถึงเรื่องตำแหน่ง GPS และตำแหน่งโทรศัพท์ ดังนั้นสิ่งใดที่เราในฐานะภาคประชาชนจะช่วยแสวงหาความจริงได้เราจะทำ สิ่งที่ผมกับคุณหมอธวัชชัยเห็นพ้องต้องกันนะครับว่าเราอยากทำเพิ่มเติมก็คือแบบจำลองการทดสอบการถ่ายรูปเพื่อพิสูจน์เรื่องแสงและเงา เพื่อจะหาข้อเท็จจริงว่าแสงและเงาในภาพของคุณแตงโมที่เกิดขึ้นในขณะที่ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานั้นมีเรือกี่ลำมีเรือผ่านกี่ลำและมีเรือลำที่สองหรือไม่และมีลักษณะอย่างไรและมีการจอดเรืออย่างไรอันจะนำไปสู่ข้อเท็จจริงที่เราเห็นประจักษ์และช่วยเจ้าหน้าที่รัฐได้ให้ดีขึ้นครับ มีคำถามไหมครับเชิญครับ
หมดแล้วเนาะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า เรื่องที่เรากำลังทำเนี่ยเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับไม่เกี่ยวข้องกับคดีที่กำลังดำเนินการกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวข้องไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามยืนยันอีกครั้งนะครับเราไม่ได้ไปละเมิดเราไม่ได้ไปขอเพิ่มเอกสารเราไม่ได้ขอไปตั้งโจทย์ในการคิดเรื่องนั้นแต่เราคิดว่ามีเจ้าหน้าที่พนักงานที่ทำงานโดยมิชอบ บ้างไหมนี่คือเรื่องที่เราตั้งขึ้นมาเป็นเรื่องใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ
หมดคำถาม
โอเค
รอบเดียวจบขอบคุณมากครับทุกคนครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ไป
อาจารย์อันนี้
น้องๆมาถ่ายรูปกัน
ไม่ใช่ เราต้อง เขากลับเข้าไป
มา
งั้นเราลงจากไมค์ก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปนะถ่ายรูป
เดี๋ยวเราไปแต่น้องๆอยู่ต่อนะเผื่อ ไหนมาแล้วใครจะสัมภาษณ์ใครจะอะไรยังไง แล้วร้องเพลงที่ไหน ไม่ประจำอ่ะที่ประจำ
หนูวาดรูปมาก่อนเดี๋ยว
ได้